สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องกลึงเหล็กของเมการุ่น BV20 รุ่นใหม่ พร้อมกับขาตั้งพร้อมใช้งาน หัวจับขนาด ห้า นิ้ว มีฟันให้ สอง ชุด ฟันจับนอกและฟันจับใน สามารถจับนอกได้ถึงขนาด ห้า นิ้ว สามารถจับในได้ถึงขนาด สอง นิ้วครึ่ง มอเตอร์ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ป้อมมีดแบบเปลี่ยนเร็วรางสไลด์ มีรางแถมให้ สาม ชุด เพลาทะลุขนาด ยี่สิบ มิล สามารถกลึงชิ้นงานยาวสุดได้ถึงขนาด ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร วงสวิงขนาด สองร้อย มิลลิเมตร แถมฟรีมีดกลึงสองเล่ม ยันศูนย์เป็นหนึ่งอัน ยันศูนย์ตายหนึ่งอัน หัวจับดอกสว่านบวกก้านขนาดสี่หุน หนึ่งชุด หวีวัดเกลียวหนึ่งชุด มีดปอกเอียงซ้ายหนึ่งชุด ราคาเพียง สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สนใจสั่งซื้อลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ส่งมาที่ inbox นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ